หวัดดีจ้า พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนมากินข้าวเด้อลูก
มื้อนี้
มื้อนี้ย่า
ย่า
ตำซั่ว
ตำซั่วตำมั่วขนมจีน
ขนมจีน ตำมั่ว ตำมั่วลูก มีย่างหมูสู่พี่น้องกินลูก
แซ่บๆ ครับผม
โอ้ย มีกุ้งยำใส่กันมั่ว ปนกันเลย มากินลูกแซ่บๆ อ่ะ ลุยเลยเด็กๆ
มา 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 ลูกหลาน มากินนำกันแซ่บ
เอาไหมนะ
วันนี้ลูกชาย ลูกสาว หลานสาว แล้วก็มีหลานเล็กคนหนึ่ง พร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนทุกคนลูก มา มาแซ่บ
ๆ เดี๋ยวมากินแซ่บ นั่นนี่ก็เนี่ย
จับน้ำแข็งยังมือเย็นเลยน่ะ
แบ่งอันนี้ไปทางนี่นะ แบ่งไป โอเค
มาจับไปเลย
ไป
กล้าถึงตำมะกอปะลูก
ตำมะ
ไม่ หนูไม่อยากกินเผ็ด
ตำมั่ว
ไม่กินเผ็ด
ตักเงือก
แซ่บๆ ลูกยั่วออกมาเลย
เหรอ
หนูไม่ความสุขเต็มที่เลย
นี่จ้ะ
ลุยเลยกล้า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ
กินอยู่ เมื่อกี้กินอยู่ กินเนื้ออยู่
เดี๋ยวน้ำเพิ่นให้ไปตั้งไว้ข้างนอกก่อน คนขาดน้ำมาได้
มันซ่าซะเหลือเกิน
โอ้
โอ้ย หกใส่ทิชชู่ไปเลยพ่อลุง
ตั้งมันใหญ่จริงๆ
แซ่บ
ตั้งมันหงายหลัง
เนี่ย ตรงนี้ได้
นี่คือตำมั่วตำซั่ว อร่อยบ่กล้าคือเงียบจัง
นั่งดูคลิปอยู่
ดับ ดับคลิปก่อน
เอาถั่วมานี่ ไหนเอาถั่ว
ดับคลิปไปก่อน
เอาคลิปก่อน
ดับก่อน ดับก่อน เสียงมันเข้า
เสียงมันเข้า
ไม่ได้
นั่งกินข้าวมานานแล้วเหรอคุณลุง ข้าวมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
เหรอ
ไง ดูแบบละครใบ้ไง ไป ปิดไปเลย ปิดไปเลย ปิดแล้วดู ไง เบิร์ก
งั้นดูหนังดีกว่า
ดูหนังใบ้ไง
ดูอย่างโหด
ไม่ต้องมากินข้าวเดี๋ยวนี้มีแต่คนอมทุกข์อ่ะไม่มีใครยิ้มเลย
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
อืม
จบทุกคนมายิ้มไปเลยเหรอ ไม่กล้ายิ้มอาย
ได้ไม่อร่อยอะไร เนื้ออร่อย
ต้องเก่ง
คนเนี่ยคน
เรื่องแสงนะ ไม่ใช่ไหม
เนื้อ
ไม่เสียงที่นิดเดียว
เรื่องเสียงเรื่องแสงนะเห็นไหม
โอ้ยแซ่บๆลูกหลานเอ้ยมื้อนี้
ผักมันจะได้นอกผักกินเนาะ
ซื้อมา
เช็ดก่อนพ่อลุง
อืม
เกิดอะไร
โอ้เพิ่งเห็นคำพูดออกจากปากกันสองคนนี้ เพิ่งจะพูดกันพูดเบาซะด้วย
เนื้อหมูย่างลูกหลาน แซ่บๆลุยเลยเนี่ย
จบนี่เดี๋ยวพาเล่น Free Fire อะไร
นัวค่ะก่อน
4v4 อ่ะ
แล้วแต่ เดี๋ยวพาเล่นจัดอันดับ
มาเนี่ยแต่ไอดีไก่ไงมันเล่นไม่ได้
แต่ เชิญพี่เองหนูจะได้เลือกโหมดไง
ไอดีไก่มันเล่นไม่ได้
ฮะ
ไอดีไก่เล่นจัดอันดับไม่ได้ ไม่ได้หมดทั่วไป
งั้นโหมดทั่วไปดีกว่า โหมดทั่วไป
เมื่อวานก็ส้มตำลูกหลานมื้อนี้ก็ส้มตำแต่เปลี่ยนเป็นส้มตำซั่ว
ใครเอาแข่งกันใคร
ตำมั่ว
คิวเยอะกว่ากัน ใครคิวเยอะกว่ากัน
จักหมวดบ่มั่วอะไรนี่เนาะ
ถ้าเกิดใครคิวเยอะกว่า
ตำซั่วตำมั่ว
ต้องโดน ต้องสั่งคนทำโทษเอาป่ะ ยังไงหนูก็คิวได้เยอะกว่า
แซ่บๆครับพี่น้อง แซ่บๆเลย น้ำหูน้ำตาแตก
สาวๆบ่กินผักคำยังไงเนาะ
กินคำน้อยๆ กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเสียภาพพจน์ต้องกินแบบ
ทำยังไง กูกินกุ้งเลยลอง เหนียวมันดัง
เคี่ยวปู
น้ำอัดลมที่เรากินนี่นะครับผมมันคือน้ำเป๊ปซี่นะฮะถ้าเป๊ปซี่อยากจะเข้าก็เข้าได้นะครับผมช่องเล็กๆเนี่ย เข้าได้นะ กินเป็นประจำเลยเป๊ปซี่ไม่ได้กินโค้กเลย แต่เมื่อวานก็กินโค้กไป เพื่ออะไร เผื่อสปอนเซอร์เข้าไง
กิน น้ำจิ้มเหมือนจิ้มเมย์เนาะ
นั่นแหละลุยแค่น้ำมันแหละ
น้ำจิ้ม
ง่ายจริง
เนี่ย สุดยอดเลย
<laughs> ถาดใหญ่ถาดหยักตามเคย
กินไม่หมดทุกวันครับพี่น้อง เหลือเหลือตลอด
ตามเพื่อลูกเพื่อหลาน นึกว่าจะ อันนั้น อาย พอปิดกล้องก็กินหลังโต๊ะอันขอโทษอันหลังกล้องลุยหลังกล้องต่อหมดเหมือนเดิม <laughs>
โค้ยขวดแล้วมันเลย ส่งต่อกันมาเป็นรุ่น จบแล้วกาย
กินยังกล้ากินข้าว ลุย
มันหมูเกือบเปิดไม่ได้พูดเลย
ยุง
ว่าแล้วไอ้ขวดนี้ที่ทำตกใช่ไหม
ขำ
สู้ซ่าสู้ซ่า
ซ่าจริงๆเลยเป๊ปซี่ ซ่ายิ่งกว่าโค้กพูดแค่นี้เลย ใครที่กินโค้กอยู่หามากินเป๊ปซี่นะฮะ
มาเทหนูด้วยพี่ชาย
มันมีน้ำแข็งนะ
น้ำแข็งนิดเดียว
บ้านผมไม่กินน้ำเปล่านะกินน้ำเป๊ปซี่ฮะกินแทนน้ำเลย
ผมพากันลุยลูก
ไม่ใครกินยุงเลย กุ้งมือ
ลุยเลย ไม่ต้องอาย
อายทำไมล่ะข้าวกล้อง คนดังแท้ๆกินข้าวกับคนดังเนี่ยภูมิใจ ทำไม
ไปดูเขาปลดล็อก
ปูแหลมไปแล้วเหรอ
กินน้ำ
หืม
เบื่อมากินน้ำ
น้ำโค้กก็มี
น้ำโคก
ปูแหลมอิ่มแล้วมั่งเนี่ย
เป็นน้ำอันนี้ไม่แล้ว
เป็นไรอึ้งเลยเหรอ อืม
อืม
ปู่กินน้ำโคกไม่แล้ว
มันเยี่ยมเห็นมันเยี่ยม มันเยี่ยม
ต้องเอาน้ำเปล่ามากิน
มันคือ ถ้ากินได้ตลอดทั้งวันเนี่ย กูกินบ่ได้กินลงไปแล้วมัน
แต่หนูกินได้ทั้ง
มัน
ซ่าใน
วันเลย
จ้าไป
คอ
หนูกินได้ทั้งวันเลย4 ขวดก็หมด
อืม สีขวดขวดใหญ่ขวดน้อย
คนมีตังค์เยอะกินได้เยอะ
ขวดบักเอกเลยไหมขวดบักเอกเลย
เปล่า ขวดยาโย
คนมีตังค์เยอะกินได้เยอะ
คนมีตังไง ยืมเท่าแก่ขอเท่าแก่มาสักพัน
เคยละ
แซ่บๆเด้อลูกหลาน
โอ้ยนั่งหลังค่อมไม่ได้เข้ากล้องต้อง ต้องหลังตรงหน่อย เสียภาพเพราะเลย
หลังมันค่อม หลังมันไม่ตรง
เอาไปลอง
แนวดูสมาร์ทเนี่ยมานั่งหลังตรงนะ ดูสูงที่สุดเลยเนี่ย เอาไปไหนเนี่ย
ลาลูกลาหลานเลย
ย่าบุญตา ลาซะแล้ว โอ้คลิปต้องดูนานๆคนดูเขาจะได้ดูนานๆนี่ไปซะแล้วอ่ะ
เทคนาทีเลยเนี่ย นี่ไปส่งไก่แท้
แนมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของซ่องเรา นั่นเป็น ลองไม่ได้ลองผิดแล้ว นะ ไงย่าบุญตาดูด้วยก็ดูด้วยอ่ะมันมีอะไรน่าดูในกล้องอ่ะ นะ มันมีอะไรน่าดู
เล่นตลกไม่ได้
มันมีอะไรน่าดู เดี๋ยวส่องเข้าไปส่องในกล้องอ่ะ
มันมืดไง
มันมืด
มันบ่เมื่อที่มันบ่แกง
ใช่ไหม ยังไม่จบคลิปเหรอ
ยังเข้า
นะ
ไปเอาเข้าไป
เนี่ยเข้ากล้องไง
บ่เห็นน่ะ
หล่อเหลาเอาการ
ไปแล้วไปมันจะนั่งมือนี่ เข้าไป ทำคุณลุง
นักพากย์ก็มานับตรงหน้า
ไง
นะพาให้พี่เห็นห้อง
กล้องนะนักพากย์
หลายคนอาจจะไม่เห็นไงต้นคลิป ไงโผล่แล้วนะ
จะ
ตอนนี้โผล่แล้ว
ได้เสียงใคร
คนเสียงรอมาแล้ว
หล่อแบบนี้ดันโสดเฉยเลย โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
ใครสนใจคนหล่อ ลูกชายคนเล็ก
โปรโมทเลยครับโปรโมทเลย
เพิ่งโผล่มา
ผมเนี่ยแบบมีทุกอย่างให้ทุกคุณนะผมมีทุกอย่างเลยยกเว้นอนาคตฮะ
อันนั้นลูกสาว อันนี้ลูกชายลูกชายคนเล็กเพิ่งเข้ากองวันแรก
คนเล็กแต่บอกเลยตัวใหญ่สุดแล้วผม ไง ยิ่งดูยิ่งหล่อไม่อยากดูเลย แต่ขอโทษแล้วผมหาเดี๋ยวหาว่าแบบแบบ ไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่แต่เคารพแล้วครับผมแต่แบบมัน เขาบอกให้พูดตลกตลกก็อยากจะพูดนิดนึง
กินลูก นี่
กล้าไม่พูดด้วย
เลย
ก็บอกวันนี้ยังหล่อไม่พอเลยไม่อยากจะเข้ากล้อง
รักโลด
มือตัดดี ดูทีถ้ากล้องแตกเลย มองทีกล้องแตกแล้วกล้องร้าวไปหมดแล้วลาทั้งหน้าจอเลย
คนรอทันทีเข้ากล้องเหรอ
เข้าปุ๊บแตกปั๊บไป
ไปรอไอ้นู่นแล้วกัน
ไปแล้ว
กาอิ่มนะลูก
อิ่มแล้ว
ฮะ
ไป
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
ไงนะ ไม่ปิดคลิปอ่ะ
พี่เอาเลย
แสบคอหมดแล้วเนี่ย กินโค้กไปแสบคอแสบคอไม่ใช่โค้กดิเป๊ปซี่ บอกอีกทีครับผมหยิบโค้กมาหยิบโค้กมา ดีมาก นี่นะโค้กนะฮะ กินทุกวันไม่มีแบบไม่ใช่โค้กดิเป๊ปซี่กินทุกวันเมื่อวานก็เป๊ปซี่เป๊ปซี่แหละ มันดำเหมือนกันฮะก็เป๊ปซี่ ก็ถ้าเป๊ปซี่ดูอยู่ฮะเข้าได้นะครับผมเข้าได้ ฝากด้วยครับผมเข้าได้เสมอฮะ ช่องเล็กๆครับ6,000 sub ฮะเข้าได้ฮะ ของดีกินทุกวัน กินจนเป็นเบาหวานเลยตอนเนี้ย ความดันก็เริ่มมา แล้วเมื่อไหร่จะปิดคลิปใช่ไหม
อ้าว อิ่มทุกคนแล้วก็จิลาลูกละหลาน ผู้ทุกคนเนาะ เจอกับคุณย่าน้องๆคลิปหน้าลูกหลานทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ